อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือมีฟริสบี้ก็คือไอ้จานร่อนเนี่ย 75 กรัมถูก เขวี้ยง จากจุดหนึ่งที่สูง 1.1 เมตรจากพื้นโดยที่มีอัตราเร็ว 12 เมตรต่อวินาที แล้วก็เมื่อมัน ถึงที่ความสูง 2.1 เมตร มันมี อัตราเร็วที่ 10.5 เมตรต่อวินาที จงหาว่าการลดลงเนื่องจาก air drag เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้เราก็ต้องเขาให้หน่วยมาเป็น เมตรอยู่แล้ว แล้วก็ความเร็วก็เป็นเมตรต่อ second อยู่แล้ว ความสูงก็เป็นเมตรอยู่แล้ว ส่วน มวลนั้นเป็นกรัมเราก็ต้องแปลงให้เป็นกิโลกรัม แล้วก็ E total เนี่ยก็คือ E kinetic energy ก็คือ พลังงานจลน์บวก potential energy ก็คือพลังงานศักย์ ซึ่งถ้า มันไม่มีการสูญเสียเนี่ยก่อนกับหลังมันจะเท่ากัน แต่ทีนี้ มันมี air drag นั้นเราก็ต้อง คำนวณ โดยคำนวณ EI ก่อนก็คือ energy ที่ตอนเริ่มต้นก่อนก็คือ เอา EKI บวก EPI ซึ่งมันจะได้เป็น 6.2085 หน่วยของพลังงานก็คือจูล ส่วน EF เนี่ยก็คือ 5.677875 นั้น EI กับ EF เนี่ยมันต่างกันนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า air drag เนี่ย มันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเอามาลบกัน EI ลบ EF ได้ประมาณ 0.53 จูล ก็คือ air drag เนี่ยผลของแรงต้านอากาศเนี่ยทำให้ระบบเนี่ย มันสูญเสียพลังงานไป 0.53 จูล โอเค อันนี้ก็เป็นโจทย์พื้นฐานเรื่องของกฎการ อนุรักษ์พลังงานครับผม